พี่น้องครับ นี่เห็นบ่ครับ ขนาดหน่อ มือลุงชวนนี่บ่น้อยเลยครับ ลำมันต้องใหญ่ นี่แม่มันนะครับ แม่มันประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ลูกมันนี่ออกมาต้อง 2 นิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ พอมันถืกฝนนะครับ นี่ คุณผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม พ้อกันอีกแล้วครับ อยู่อุโมงค์ไผ่ซางหม่นนะครับ มื้อนี้ลุงชวนย่างมาเบิ่งสวนไผ่นะครับ พี่น้อง เห็นไผ่กำลังออกหน่อพี่น้อง มันได้น้ำ ไผ่พันธุ์นี่ถือว่าเป็นไผ่ที่เร็วต่อการความชื้นนะครับ เร็วต่อความชื้น นี่แค่ได้น้ำอาทิตย์กว่าๆเองพี่น้อง ที่ลุงชวนเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะว่าบ่ให้น้ำเลย ใบมันโลนเบิดเลย เห็นบ่ครับพี่น้อง คลิปที่แล้ว คลิปนี้เห็นบ่ครับพี่น้อง เขียวแบบเขียว มันร่มรื่นพอสมควรเลยแหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นมื้อนี้ลุงชวนสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ว่าหน่อที่มันขึ้นมาเนี่ย มันสิมีหลายบ่นะครับ มันเริ่มสิขึ้นมาแล้ว ขนาดของหน่อสำหรับลำแม่นะครับ ลำแม่ส่ำนี้ ต้นนี้นะครับ พี่น้องมาเบิ่งเลยก็ได้ครับพี่น้อง นี่มาเบิ่งต้นนี้นะครับ ต้นนี้ครึ่งลุงชวนก็เพิ่งเห็นนะครับ บ่ได้มานะครับ ก็นี่พี่น้อง เห็นหน่อมันขนาดบ่ครับ หน่อนี่น่าจะเป็นลูกของอันนี้นะครับเนี่ย หน่อนี่คือลูกอันนี้นะครับ เบิ่งหน่อนี่มันสิออกมา มันสิใหญ่มากเลยครับนี่พี่น้อง เห็นนี่มันกำลังเริ่มออกนะครับ อันนี้ก็ตุปุติปิขึ้นมาแล้วนะครับ จะต้องออกรอบแม่มันเลยนะครับ เพราะว่าไผ่ซางหม่นนี่มัน การให้ลูกค่อนข้างดกนะครับ ถ้าปุ๋ยพอ น้ำพอนะครับ ลุงชวนก็เอาขี้ไก่โปะไว้ เดี๋ยวไปเอามาโปะอีกทีเนี่ยนะพี่น้อง เดินไป เดี๋ยวลุงชวนจะพาไปเบิ่งนำเรื่อยๆนะครับ ครับพี่น้องครับ พี่น้องมาเบิ่งอีกกอหนึ่งนะครับ ซึ่งนี่มันก็บ่ได้ถือว่างามนะครับ ซึ่งแม่มันก็ส่ำนี่นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างดกเนาะครับพี่น้อง ลุงชวนสิกลับกล้องให้เบิ่งนะครับ เบิ่งหน้าลุงชวนหลายเดี๋ยวจิเบียนะครับ พี่น้องครับ นี่เห็นบ่ครับ ขนาดหน่อ มือลุงชวนนี่บ่น้อยเลยครับ ลำมันต้องใหญ่ นี่แม่มันนะครับ แม่มันประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ลูกมันนี่ออกมาต้อง 2 นิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ พอมันถืกฝนนะครับ นี่ รอบๆนี่กำลังโผล่นี่ ลุงชวนหลับตาเบิ่ง <laughs> มันกำลังขึ้นนะครับพี่น้อง <laughs> หลับตาเบิ่งแบบลุงชวนแล้วจะเห็นนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกนะครับ พี่น้อง เกิดหมดทุกต้นเลยพี่น้อง อันนี้บ่ทันโผล่นะครับ อันนี้บ่ทันโผล่นะครับ อันนี้ก็ยังนะครับ นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง อันนี้ต้นน้อยๆนะครับ ต้นแม่มัน นี่ลูกมันนะครับ ลูกมันนะครับ อันนี้เกิดก่อนฝนนะครับ ความชื้นขึ้น นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง เกิดไวมากนะครับนี่ ต้องออกอ้อมแม่ เดี๋ยวเอาขี้ไก่มาปกอีกนะครับ ต้นนี้ก็คือกันพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ ต้นนี้ออกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าจะออกแล้วเนี่ย ห้าหน่อแล้วครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องเบิ่งต้นนี้ครับ ลูกมันติ แม่มันก็บ่ทันใหญ่เด้พี่น้อง ลุงชวนก็สางกอออก แม่รุ่นแรกออกนะครับ นี่คือหน่อนี่ ชื่นใจเลยครับ เห็นหน่อไม้ บ่กล้ากินนะพี่น้อง กินแซ่บเด้อพี่น้อง น่าจะกินแซ่บกว่ากิมซุ่งนะครับ เพราะว่าเซนส์มันบ่หลายปานกิมซุ่งนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้อัปเดตไผ่ซางหม่นเพิ่งได้น้ำนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่ติดตาม ขอบคุณหลายๆ สบายดี สวัสดีสุผู้สุคนครับ